โอเค taxi on taxiway ไอ้มามามาถ่ายรูปกันหน่อยมามาแอคหน่อย
อ่ะมันจะดีเหรอ มันจะดีเหรอพี่
ไม่ถ่ายรูปใน ดี ซี เฉย
อัชแวบ ไปติดตามชมด้วยนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดกดแชร์กดไลค์ด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจให้จิมมี่ทำคลิปต่อไปขอบคุณครับ
โอเคมันนั่งได้สี่ที่นั่งหรือเปล่า น่าจะครบพอดี
ใช่ครับ อันนี้สี่ ถ้าติดปืนก็น่าจะห้ามีคนปืนด้วยคนหนึ่ง
อ่าฮะ
But now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again.
ไปลง
ไปเลยไปเลยไปเลย
<laughs>
อยู่อีกฝั่งนึงมาจากฝั่งนี้
ออฟปี้
ผมกดแล้ว
โอเคเราประจำออยลิกเลยแล้วกันนะ
เราจะอยู่ คนละแท่นหรือว่าอยู่แท่นเดียวกันไปเลยครับ
รวมรวมดีกว่า
ตอนนี้พื้นที่เป็นของเราแล้ว
เราอยู่ลานจอดฮอ แล้วก็
มันขึ้นได้สองทางนะดูดีๆเด้อ
เฝ้าตรง ฝั่งที่เราอยู่อะตรงเรือขึ้นอะ
สองแปดมันมันขึ้นได้สองทางนะครับ
ฝั่งนู้นกับฝั่งนี้ใช่ไหม
ขอย้ำอีกทีหนึ่ง ใช่ครับใช่
เราเรามีคนน้อยอะกันฝั่งเดียวก็ได้เดี๋ยวดาว
ตอนนี้ผมอยู่สนามบินอีกซากอีกฟากหนึ่ง ครับ
โอเครับทราบ
ตอนนี้ทุกคนอยู่อีกอีกฟากแรกใช่ไหมที่เราลงจอด
อ่า เดี๋ยวฉันไปหานายนะ
ครับเห็นละ วิ่งมาสองคน ผมอยู่ตรงลานจอดฮอ
นะแล้วโอซากิอยู่ไหนอะมาสอกอยู่ไหน
ดูเขาอยู่ในอยู่ในในนี้นะ
อ๋อสองแปดครับเห็นเงียบนึกว่าดาว
เขาขอเข้าอ่ะ
ให้เขาขอเข้าอ่ะ ถ้าถ้าเขาขอก็
จะให้เข้าจริงเหรอ
ถ้าเขาขอนะ
จะโดนไหมอ่ะ
เอาไงอ่ะ
ต้องคิดดีๆก่อนนะพี่
โดน ผมผมว่าโดนว่ะ เดี๋ยว
เขาขอเข้าเข้ามาพร้อมสปาร์ตันเลยนะ
เขาไม่ลงจอดก็ซัดเขาเลย มันขอไม่ได้หรอกในสนามรบอ่ะ
Contract
เขาเขาจะขอเสียงเงียนลงมาแล้วก็มาเก็บเราทีละคนว่าครับ คนเรายิ่งน้อยอยู่ด้วย
นั่นน่ะเด็ก กลัวเป็นอย่างนั้นอ่ะ เรากลายเป็นคนโง่ทันทีเลย
งั้นเราอย่า ให้ใครเป็นมิตร เราไว้ใจไม่ได้ในทางทหาร
ใช่
ฝั่งฝั่งโน้นคือโอเซสี่ใช่ไหม
ใช่ใช่ผมรอสอยฮออยู่
สองแปด
เราไม่ให้เข้าดีกว่าวะเฮ้ยมันปูพรมมาแล้ว
เว้ยแบ็คแบ็คฮอกโดนวันฮิตแล้วนะครับ
ผมยิงได้ไหม
ถอนเลยก็ได้นะครับ
ผมยิงฮอได้ไหมไอ้คันค่ะลำขาวอ่ะ
ยิงเลยยิงเลย
ยิงเลยยิงเลย
มันเอา fighter jet มาขนาดนี้แล้ว
มันผมจะยิงโดน
แบ็คฮอกดาวปะน่ะ เขา
ให้ตายสิ
เขามาพร้อม jet fighter
ใช่
เอ่อยี่ควรขึ้นแล้วนะครับ
กดยับยับไป
ผมว่าอีกสักพัก เอ็ม จี จะ reload นะครับ
นี่ครับปูพรมเรา
เฮ้ยเขาลงเขาลง
โอเค
ลงเขาลง
เป็นแนวป้องกัน
จะดันมาแล้วนะ หน้าผมหน้าผมสองคน
สองแปดครับ
ตอนนี้น็อกน็อกหนึ่งศัตรูน็อกหนึ่ง
อยู่ตรงสะพานเหล็กอยู่ตรงสะพานเหล็กผมต้องการคนชุบด่วนเลย ผมคุ้มกันให้
ตอนนี้มีใครอยู่ในพื้นที่ผมไหม
จิมมี่จิมมี่จิมมี่ได้ยินไหม
ตอนนี้ผมได้ยินครับมีใครอยู่ในพื้นที่ผมไหม
มีมีมีที่ชุบไหมมีที่ชุบไหม มีที่ชุบไหมจิมมี่
สักครู่สักครู่ ตอนนี้ enemy down หมดแล้วผมยิงตายหมดแล้วตอนนี้เคลียร์
เออโอเคโอเคมาหาผมหน่อย
อยู่ตรงไหนครับ
ข้างล่างข้างล่างตรงทางเชื่อม ครับเดี๋ยวผมกันให้นี่นี่คนนี้
ได้เบสครับ
เดี๋ยวต้องซ่อมก่อนนะนะ ฉันขับเองนะนะฉัน มีประสบการณ์
ครับ
แต่ฉันจะพาทุกคนกลับบ้านอย่างมีฝั่งฝันนะ
กลับกลับได้ไหมครับหรือว่าไง
กลับกลับเอาฮอไปเก็บก่อน
ขโมยฮอ ยู เอ็น มา
เราจะไม่มีบาดหมางใช่ไหม
เราไม่ได้ขโมยนะ เขาเอามาทิ้งเอง
เอามาทิ้งเหรอ
ใช่ เราชนะ
ตอนนี้ ฮิวอี้วัน กำลัง เก็บ for take off ออยดิ
Gotta make to myself a promise. I won't quit, keep going till I got it. I won't give up till I'm on top.
โอเค taxi on taxiway
ฉันไม่รู้ว่าท่าไหนเท่สุดอะ
ไอ้ฉันจะถ่ายให้ สักท่าเถอะโอเคขอลอง โอเคเรียบร้อยนะ